สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านรถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะที่เดิมนะคะกรุงเทพหนองจอกถนนเลียบวารีก่อนถึงวัดทรัพย์สโมสรนะคะวันนี้นะคะณมารีวิวรถแคปนะคะให้กับลูกค้านะคะตัวนี้นะคะรถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้าคือ TOYOTA REVO นะคะ 2.4J นะคะปี 2016 นะคะราคานะคะ 469,000 นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้รถแคปนะคะสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าติดต่อมาได้เลยนะคะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะรถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะคันนี้นะคะเป็น TOYOTA REVO นะคะแคปเปิดได้นะคะตัวใหม่ปี 16 นะคะลูกค้าเดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันสักนิดนึงนะคะว่าจะสวยสักแค่ไหนนะคะด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังเดิมนะคะสีขาวตัดด้วยสีดำนะคะลูกค้าบอกเลยนะคะว่าสวยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าหรือวัยรุ่นท่านใดที่อยากได้รถแคปนะคะไม่ผิดหวังนะคะ ค่ะตัวนี้นะคะยางใหม่4เส้นนะคะแม็กลายเวลนะคะลูกค้านะคะตัวนี้นะคะที่กระจกก็จะเป็นสีดำนะคะมาเป็นตัวเดิมนะคะสีเดิมนะคะ อุปกรณ์การแต่งรถเดิมๆนะคะแต่เรานะคะเปลี่ยนยางให้แล้วนะคะแม็กนะคะ4เส้นนะคะสวยๆเลยนะคะตัวนี้นะคะคือ TOYOTA REVO Hilux REVO นะ ด้านหลังนี้ก็คือแบบ นะคะ กว้างขวางนะคะลูกค้าจะใส่คอกเตี้ยหรือลูกค้าจะใส่แครี่บอยนะคะก็ได้เลยนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถไปตกไปแต่งได้เลยนะหลังจากออกรถไปนะคะอยากใส่แบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราดูภายในกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าภายในจะสวยสักแค่ไหนนะคะภายในนะคะเป็นเบาะสีดำนะคะเบาะสีดำนะคะตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ ดูเลยนะคะลูกค้าให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะว่ารถสวยแค่ไหนนะคะแคปเปิดได้นะคะด้านหลังนะคะกว้างขวางนั่งสบายนะคะกว้างขวางนั่งสบายนะคะ นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถแคปนะคะไม่อยากได้ตู้นะเราก็มีนะคะที่ร้านนะแคปนะคะแคปครอบครัวนะคะ ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าไมค์คันนี้นะคะเดี๋ยวเราดูไมค์กันสักนิดนึงนะคะ คันนี้ไมค์อยู่ที่99152นะคะ99152นะคะลูกค้า นะคะตัวนี้นะกระจกไฟฟ้านะคะแปลงเรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถแคปนะคะผ่อนสบายๆนะคะ ไม่แรงมากจนเกินไปนะคะเครดิตดีฟรีดาวเหมือนกันนะคะลูกค้านะ เครดิตดีฟรีดาวนะคะ เดี๋ยวนะขอทวนรายละเอียดนะคะคันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Toyota นะคะ REVO 2.4J ปี 16 นะคะราคา 469,000 บาทนะคะ 469,000 บาทนะคะ เข้าเงื่อนไขธนาคารนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้า 6 ปี 72 งวด อันนี้ในกรณีฟรีดาวน์นะคะ อาจจะมีหักลบนิดหน่อยนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตและดอกเบี้ยลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถนะคะ สามารถติดต่อณได้เลยนะคะที่ 065 598 9249 นะคะ 065 598 9249 นะคะ สอบถามรายละเอียดหรือ add ID Line นะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลนะคะ และเงื่อนไขในการออกรถนะคะ อยากดูรถนะคะ ขอ location ได้เลย หรือโทรสอบถามเส้นทางกันได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงนะคะ ถึง 6 โมงเย็นนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ดูแลนะคะ ตลอดทุกวันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่เห็นคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม YouTube กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้นะในการทำงานในทุกๆวันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่านะจะรีวิวรถคันไหนนะคะ ให้กับลูกค้าอีกนะคะ เรามีรถเข้ามาเรื่อยๆเติมสต็อกกันอยู่ตลอดนะคะ และเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ add ID Line หรือโทรได้เลยนะคะ สามารถสอบถามกันได้เลยนะคะ วันนี้นะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ